ยินดีต้อนรับสู่ Apple Watch นี่คืออุปกรณ์แรกที่เป็นส่วนตัวมากที่สุดของเราที่คุณสวมใส่ได้จริง ๆ Apple Watch จะทำงานกับ iPhone ของคุณได้อย่างไร้รอยต่อ เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เราคิดค้นวิธีการโต้ตอบและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ใช้ประโยชน์จากขนาดของอุปกรณ์ได้อย่างเต็มที่ Apple Watch จึงใช้งานง่ายแม้ในระหว่างที่คุณกำลังเดินทาง และเนื่องจากอยู่บนข้อมือของคุณ จึงเหมาะสำหรับการโต้ตอบสั้นๆ คุณจะทำอะไรที่คุณทำอยู่แล้วบนโทรศัพท์ได้อย่างรวดเร็ว ในวิธีที่สะดวกและสบายตามากขึ้น หรือแม้แต่บางอย่างที่โทรศัพท์ไม่อาจทำได้ เช่น สะกิดเพื่อบอกว่าคุณได้รับการแจ้งเตือน หรือวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อข้อมูลที่ครอบคลุม เราได้สร้างวิดีโอแนะนำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ Apple Watch เบื้องต้น ในการเปิดใช้งาน คุณไม่จำเป็นต้องแตะที่นาฬิกาเลย เพียงยกข้อมือขึ้น นาฬิกาก็จะทำงานทันที ง่ายๆ แค่นั้นจริง ๆ หากต้องการปิดจอภาพก็เพียงแค่ลดข้อมือลง ประสบการณ์ของคุณกับ Apple Watch เริ่มต้นที่หน้าปัดนาฬิกา คุณสามารถกำหนดดีไซน์ได้เอง หรือจะเพิ่มข้อมูลที่ต้องการก็ทำได้ เช่น สภาพอากาศ ปฏิทินส่วนตัว หรือภาพรวมของกิจกรรมทางร่างกายของคุณ เพียงแตะที่ข้อมูลเหล่านี้ แอปที่เกี่ยวข้องก็จะเปิดขึ้นมา และคุณยังสามารถเข้าถึงข้อมูลปัจจุบันจากหน้าปัดนาฬิกาด้วยคำสั่งนิ้วง่ายๆ 2 แบบ ซึ่งก็คือการปัดนิ้วขึ้น และปัดนิ้วลง ปัดนิ้วขึ้น เพื่อดูหน้าปัดรวมต่างๆ ซึ่งจะแสดงข้อมูลย่อของเนื้อหาที่คุณเรียกดูบ่อยๆ และเมื่อแตะที่หน้าปัดรวมอันไหน ก็จะเป็นการเปิดใช้งานแอปนั้นๆขึ้นมา ปัดนิ้วลงเพื่อดูและจัดการกับการแจ้งเตือนที่คุณไม่ได้รับ ถ้าอยากดูแอปทั้งหมดในที่เดียว ก็เพียงกดที่นี่ ที่ Digital Crown Digital Crown คืออุปกรณ์การป้อนข้อมูลที่เราปฏิวัติขึ้นใหม่ และเป็นส่วนสำคัญของ Apple Watch เช่นเดียวกับ Click Wheel บน iPod มาดูกันว่าการทำงานนั้นเป็นอย่างไร แน่นอนว่าการเลื่อนนิ้วบนหน้าจอจะบดบังข้อมูลที่คุณต้องการดู แต่เมื่อคุณหมุน Digital Crown คุณจะสามารถไปยังส่วนต่างๆ ได้อย่างคล่องแคล่วและแม่นยำ โดยที่ไม่มีอะไรมาขวางหน้าจอ และคุณยังสามารถเลื่อนช้าๆ หรือเร็วๆ ได้อย่างที่ต้องการ และยังใช้ในการปรับค่าแบบละเอียด เช่น ตั้งนาฬิกาจับเวลาถอยหลัง ปรับเป้าหมายการเคลื่อนไหวประจำวันในแอปกิจกรรม หรือปรับแต่งดีไซน์ต่างๆ ของหน้าปัดนาฬิกา และเนื่องจากการหนีบนิ้วหรือกางนิ้วเพื่อซูมบนหน้าจอขนาดนี้อาจเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่สะดวกนัก การหมุน Digital Crown ย่อมช่วยให้คุณขยายคอนเทนต์ได้ง่ายกว่า นอกจากนี้คุณยังสามารถกด Digital Crown ค้างไว้เพื่อใช้งาน Siri คุณสมบัติที่สำคัญอีกอย่างของ Apple Watch คือจอภาพที่ไวต่อแรงกด เพราะการมีปุ่มมากเกินไปจะทำให้หน้าจอดูรก คุณจึงสามารถกดลงน้ำหนักแบบนี้ เพื่อเรียกใช้ตัวควบคุมเพิ่มเติม เทคโนโลยีใหม่นี้เรียกว่า Force Touch ในแอปแผนที่ นี่คือวิธีที่คุณจะใช้ค้นหาสถานที่ ในแอปข้อความ นี่คือวิธีเรียกใช้งานตัวเลือกในการตอบกลับ ในแอปออกกำลังกาย นี่คือวิธีการสิ้นสุดการออกกำลัง Apple Watch มีปุ่มอีกเพียงหนึ่งปุ่ม ซึ่งอยู่ถัดจาก Digital Crown และมีหน้าที่สำคัญมากเมื่อคุณกดปุ่มนี้จากหน้าจอใดก็ตาม จะนำคุณไปหาคนที่คุณอยากจะติดต่อด้วยมากที่สุด คุณสามารถโทร ส่งข้อความ หรือใช้คุณสมบัติใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Digital Touch เพื่อส่งภาพสเก็ตช์สกิดหรือแม้แต่แชร์การเต้นของหัวใจของคุณ และนี่คือการแนะนำเบื้องต้นสำหรับ Apple Watch รับรองว่าคุณจะสนุกกับการใช้งานมากแน่ ๆ โดยเฉพาะเมื่อคุณได้เห็นว่าการใช้งานนั้นง่ายเพียงใด